เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อที่ สิบเก้า นะคะ In the X Y plane above, O is the center of the circle and the measure of A O B um, angle A O B is pi divided by A radians. What is the value of A? ก็คือจากรูปรูปนี้นะคะ center คือจุดศูนย์กลางเนาะ อยู่ที่จุด O นะคะ แล้วก็มุม เอ โอ บี นะคะ คือ pi ส่วน A radian มุมนี้เนาะ คือ pi ส่วน A แล้วค่า A เนี่ยคือเท่าไหร่ อ่ะ เรามาดูรูปก่อนนะคะ ทำยังไงดีเอ่ยทุกคนเขาให้จุดมาจุดหนึ่งนะคะ แล้วก็ไม่ได้ให้ค่าอะไรมาเลยเนาะ นอกจากนั้น อ่ะ วิธีการทำข้อนี้นะคะ มีใครเดาได้ไหมเอ่ยว่าต้องทำยังไง เดาได้ไหมเอ่ย ระหว่างที่วาดรูปนะคะ เดากันไปก่อนนะ ได้ไหมได้ไหมใบให้นะคะทุกคนว่ามันคือพีทาโกรัสค่ะ วิธีการทำนะคะก็คือใช้พีทาโกรัสทำเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยวาดออกมาอย่างนี้ชึบนะคะ ก็คือตรงนี้เนาะ แล้วก็แน่นอนค่ะว่ามันตั้งฉากนะคะ ตรงนี้คือจุด O นะคะ ตรงนี้คือไม่มีจุดจุดอะไรก็ไม่รู้ที่เราตั้งขึ้นมาเนาะตรงนี้ สมมติให้เป็น C แล้วกันชึบ แสดงว่า แสดงว่ารูทสามกับหนึ่งนี่แสดงว่าอะไรคะ หมายความว่าหมายความว่ายังไง x เท่ากับรูทสาม x ก็คือตรงไหนเอ่ย ก็คือตรงนี้ใช่ไหม ที่มันลงมาเนี่ย ชึบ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  ตรงเนี้ยคือรูทสามถูกไหมคะ x เนี่ยรูทสาม y คือหนึ่งนะคะ แสดงว่ามันสูงขึ้นไปเนี่ยหนึ่งเนาะ ชึบรูทสามกับหนึ่ง แสดงว่าวิธีวิธีการหาพีทาโกรัสคืออะไรคะ โอ เอ กำลังสองเท่ากับ เอ ซี กำลังสองบวก โอ ซี กำลังสองเนาะ ได้ไหมคะ ด้านนี้กำลังสองบวกด้านนี้กำลังสองก็จะได้ด้านนี้นะคะ ด้านยาวสุดเนี่ยกำลังสองเนาะ แสดงว่า โอ เอ กำลังสองเนี่ยเท่ากับหนึ่งกำลังสองนะคะ บวกรูทสามกำลังสองแปลว่าไงเอ่ย แปลว่า โอ เอ กำลังสองเท่ากับหนึ่งบวกสามหรือก็คือสี่นั่นเอง ทีนี้ โอ เอ คือยาวเท่าไหร่คะ ถ้า โอ เอ กำลังสองคือสี่แสดงว่า โอ เอ ยาว สองนั่นเองเก่งมากถูกต้องนะคะ ก็คือ ใส่รูทไปทั้งคู่เนาะ เนี่ย โอ เอ ใส่ติดรูทไปชึบชึบ แสดงว่า โอ เอ เหลือรูทสี่นะคะ ก็คือสองนั่นเอง แสดงว่าเรารู้แล้วว่าตรงนี้เนี่ยยาวสอง ตรงนี้ยาวหนึ่งเนาะ เรา ชึบอย่างนี้ เราจะหาเขาบอกว่ามุมนี้มุมสีส้มเนี่ย คือพายส่วน A เรเดียนนะคะ อ่ะ เราช่างมันก่อน เราจะหามุมนี้ยังไงคะทุกคน ใช่ค่ะ มันคือเรื่อง sin cos tan นะคะทุกคน ตรงนี้เนี่ย sin ให้เป็นมุมอะไรดีเอ่ย มุม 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 A แล้วกัน ตรงนี้สมมุติให้เป็นมุม A นะคะ มุม เอ โอ บี นั่นแหละ อ่ะ sin A นะคะ ก็คือมุม A เท่ากับ sin คืออะไรคะ ข้ามนะคะ ส่วนฉากถูกไหม sin คือข้ามฉาก ข้ามคือตรงไหนคะ ข้ามของมุมก็คือตรงนี้ถูกไหมคะ ตรงนี้ข้าม นี่นะคะคือข้าม อันนี้คือฉาก ฝั่งนี้คือชิดเนาะ อันนี้น่าจะ เซียนกันอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้ก็ชิดมุมนะคะ ตรงนี้ก็คือข้ามมุมเนาะ ก็เลยเป็นเส้นนี้ ส่วนนี้ฉากเพราะว่ามันตรงข้ามกับฉากนะคะ ไซน์ ไซน์เนี่ยคือข้ามฉาก ข้ามคือเท่าไหร่คะ หนึ่งเนาะ ฉากคือสอง แสดงว่า sin A เนี่ย เท่ากับหนึ่งส่วนสอง sin อะไรเอ่ยคะ ได้หนึ่งส่วนสอง sin มุมเท่าไหร่คือหนึ่งส่วนสอง sin sin สามสิบองศาถูกต้องแล้วค่ะ sin สามสิบเนาะ เท่ากับหนึ่งส่วนสองนะคะ อันนี้ต้องใช้ความรู้เนาะ เรื่องนี้พอสมควรนะคะ ถ้าใครไม่รู้เนี่ยก็อาจจะแบบไปไม่รอดได้ ไซน์สามสิบเท่ากับหนึ่งส่วนสองแสดงว่ามุมเนี้ย มุมเนี้ยคือสามสิบถูกไหมคะ มุม เอ โอ บี เนี่ย เอาสีอะไรดีเอ่ยนี่ น้ำเงินละกัน ชึบ แสดงว่ามุม โอ้ขอโทษค่ะ มุมอย่างนี้นะคะ มุม เอ โอ บี เมื่อกี้นะคะ เท่ากับสามสิบเนาะ องศา ชึบ แต่ว่าอันนี้นะคะเขาให้มาเป็นเรเดียนนะคะ สาม อ่า หนึ่งพายนะคะหนึ่งพายพายเรเดียนนะคะ คือร้อยเท่ากับร้อยแปดสิบองศาเนาะ เพราะว่าวงกลมหนึ่งเนี่ย โอ้วงกลมไม่กลมเลยนะคะ วงกลมหนึ่งเนี่ยมีสามร้อยหกสิบองศาถูกไหมคะ หรือว่า วงกลมหนึ่งก็เท่ากับสองพายนะคะ อย่างอย่างที่ใครหลายคนรู้อยู่แล้วเนาะ แสดงว่าพายเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบแต่อันนี้เรามีแค่สามสิบเอง สามสิบก็คือ หารหกไปทั้งคู่เนาะส่วนหกส่วนหกอันนี้หกนะคะตัดชึบชึบก็เป็นสามสิบเนาะนี่เท่ากัน แสดงว่าสามสิบองศาเนี่ยเท่ากับพายส่วนหกเรเดียนนั่นเอง ได้ไหมเอ่ย พายส่วนหกเนาะแสดงว่าข้อนี้เนี่ยเขาบอกว่า มุมนี้คือพายส่วน A แล้ว A คือเท่าไหร่ มุมนี้คือพายส่วน A ซึ่งก็คือพายส่วนหกเพราะฉะนั้น ข้อนี้นะคะก็ไม่ยากเลยเนาะแสดงว่าข้อนี้ตอบ หกค่ะถูกต้องแล้ว A เนี่ยเท่ากับหกนะคะ ชึบอันนี้ต้องใช้ความรู้นิดนึงนะคะ A เท่ากับหกเนาะเดี๋ยวลองมาทวนให้อีกรอบนึงเพราะว่าอาจจะยากนิดนึงนะ อาจากรูปนะคะเราก็จะเห็นเนาะ เดี๋ยววาดให้ใหม่นะคะเผื่อบางคนงงเขาบอกว่า อาจุด O เนี่ยคือจุดศูนย์กลางนะคะแล้วก็ แล้วก็ A เอ โอ บี เนี่ย คือพายส่วน A เรเดียนนะคะ อันนี้คือ O เนาะ อันนี้คือ A ที่จริงมันก็จะมีแบบเป็นแบบกลมๆอย่างนี้ใช่ไหมคะทุกคน ชึบ แล้วก็ ต่อมาอย่างนี้อันนี้ก็คืออย่างนี้ นี่ก็คือ B เนาะ ตรงนี้นะคะเราวาดเพิ่มลงมานะคะก็เลยอ่ะสมมุติให้เป็น C แล้วกัน แน่นอนว่าตรงนี้นะคะตั้งลงมาก็ต้องตั้งฉากอยู่แล้วเนาะ อันนี้คือรูทสามหนึ่ง แปลว่าอะไรเอ่ยแปลว่า x เนี่ย รูทสามถูกไหมคะ x ยาวรูทสามเนาะแบบตรงของฝั่ง x เนี่ยส่งแกส่วนแกน y เนี่ยคือเท่าไหร่คะ หนึ่งใช่ก็คือสูงขึ้นไปหนึ่ง ทีนี้เราก็จะต้องใช้ความรู้เรื่องแรกก็คือหา โอ เอ ให้ได้ โอ เอ นะคะ โอ เอ กำลังสองเท่ากับ เอ ซี กำลังสองบวก โอ ซี กำลังสองเนาะ เรื่องนี้ได้อยู่แล้วนะคะ โอ เอ กำลังสองก็จะเท่ากับหนึ่งกำลังสองบวกกับรูทสามกำลังสอง จะได้ว่า โอ เอ กำลังสองเท่ากับหนึ่งบวกสามนะคะซึ่งก็คือสี่นั่นเองแสดงว่า โอ เอ เท่ากับ สองค่ะถูกต้องนะตรงนี้ก็คือยาวสองนะคะทีนี้เราต้องการหามุมไหนเอ่ย เราต้องการมุม เอ โอ บี นะคะมุมเขียว เอ โอ บี นะคะก็คือตรงนี้เนาะ มุมนี้เนาะ ทำไงดี เรารู้ว่า sin sin เอ โอ บี เนี่ย เท่ากับ อ่า sin คือข้ามฉากเนาะ sin คือข้ามฉาก ซึ่งก็คือ ข้ามมุมนี้นะคะก็คือฝั่งนี้เนาะ เอ ซี ฉากคือฉากก็คือฝั่งนี้นะคะตรงข้ามมุมฉากเนาะก็คือ เอ โอ หรือว่า โอ เอ ก็ได้ อะ โอ เอ ซึ่งแสดงว่าไซน์นะคะของมุมนี้เนาะ มุมนี้นะคะมุมเขียวนี้นะคะจะเท่ากับหนึ่งส่วนสองนั่นเองไซน์อะไรเอ่ยมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสอง เดี๋ยวจะทวนเรื่องนี้ให้นะคะไซน์เนาะ ไซน์ศูนย์เนี่ยมีค่าเท่ากับ ศูนย์ถูกต้องแล้วค่ะอันนี้ก็คือ r หนึ่งส่วนสองนะคะ รูทสองส่วนสอง รูทสามส่วนสอง แล้วก็หนึ่ง ได้ไหมเอ่ยได้เรื่องนี้ไหมเอ่ยมันคือศูนย์นะคะหนึ่งส่วนสองหรือว่ารูทหนึ่งส่วนสองนะคะซึ่งก็เท่ากับหนึ่งส่วนสองเนาะเพราะว่ารูทหนึ่งเท่ากับหนึ่ง หนึ่งส่วนสองรูทสองส่วนสองรูทสามส่วนสองแล้วก็หนึ่งนะคะ ในข้อนี้เนี่ยเราต้องการว่า sin เอ โอ บี เนี่ยเท่ากับหนึ่งส่วนสองแสดงว่า sin เอ โอ บี นี่คือ sin เท่าไหร่คะ sin สามสิบเนาะ sin สามสิบเท่ากับหนึ่งส่วนสองซึ่ง ในนี้นะคะแสดงว่ามุม เอ โอ บี เนี่ยคือมุมสามสิบองศานะคะ แสดงว่า เอ โอ บี เนี่ยเท่ากับสามสิบ ซึ่งเท่ากับ พาย a นะคะ โดยปกติเนี่ยพายนะคะอีกเรื่องที่ต้องรู้นะคะโอ้โหเรื่องนี้มีแต่เรื่องสำคัญสำคัญเนาะพายเนี่ยจะเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะแล้วก็สองพายเนี่ยเท่ากับสามร้อยหกสิบองศา แสดงว่าพายส่วน a ก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบส่วน a เท่ากับสามสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบส่วน a เท่ากับสามสิบแสดงว่า a เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบส่วนสามสิบ ตัดตัดปุ๊บ ก็จะเหลือหกนะคะข้อนี้นะคะก็เลยตอบหกนั่นเองค่ะ ผลตามนี้เลยเนาะก็คือสิบเก้าตอบหกนะคะฝนหกค่ะเรียบร้อยนะคะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ไอติมกับความรู้นั้นคู่กัน เพราะดูความรู้เราก็ต้องกินไอติม